อ่ะ นี่เราจะลองมาบวก อันนี้ผมจะมาบอกแนะนำวิธีบวก5นะครับ แบบละเอียดเลยนะครับ อ่ะ เอาบวก4นะครับ มาตีกับบวก2อ่ะ ลองดู รอเซิร์ฟมันนิ่งๆอ่ะ เห็นเขาพูดกันนะครับ เนี่ย รอ2อันเนี้ยเห็นไหมครับ มันจะชิดกัน ให้มันชิดไปเรื่อยๆ <coughs> แล้วต่อไปแล้วก็ อธิษฐาน ติดเธอเหี้ยเอ้ย อะไรก็พูดไปนะครับ ขอพรพ่อแก้วแม่แก้ว ครับ แล้วก็ มากดตัวนี้ค้างไว้ รอเซิร์ฟมันนิ่งๆ รอให้ลูกศรมันหายไปเนี่ยครับ หายละ หายละ อึ๊บ อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง อึ๊บ ปล่อย โอ้ แตกว่ะไอ้เหี้ย เฉย ปล่อยแม่งผิดจังหวะอีก อ้าว ไอ้สัตว์แม่งบวกได้เฉย ไอ้เหี้ยแม่งโคตรฟุกอะ